Motion Garage ครับวันนี้มากับเจ้า Porsche เก้าแปดหนึ่ง วันนี้มาใส่อะไรครับ มาใส่ Öhlins นะครับ เป็น coilover นะครับ coilover ของ Öhlins มันดียังไงครับพี่ก๊อฟ
Coilover ของ Öhlins นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เลยเนี่ย วาล์วเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี DFV
DFV Dual Flow Valve
นะเหมือนที่เรา เคย Dual Flow Valve ก็คือสมัยเราเล่นรถอื่นอะ
อ่ายังไงยังไง
Öhlins DFV
ทุกคนรู้จัก
มันคือแบบมันคือที่สุด
เมื่อก่อนผมใช้รถญี่ปุ่นนะ แล้วผมใส่ Öhlins มือสองเมื่อก่อนไม่มีมือสอง คือช้าๆ นุ่ม ยิ่งเร็วแม่งยิ่ง firm ยิ่ง firm ยิ่ง firm นี่มันคือเทคโนโลยีนี้ป่ะ
ใช่ ใช่ มันคือเทคโนโลยี Dual Flow Valve หรือว่า DFV นี่แหละ เพราะว่ามันจะทำให้
อ่า
low speed damping กับ high speed damping เนี่ยมีความหนืดที่ต่างกัน high speed damping เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราขับบนผิวถนนถนนคอนกรีตที่มันเทไม่เรียบเนี้ยแล้วมัน
อ่าฮะ
รัวๆอย่างเงี้ย อันนี้คือ
อ่า
high speed มันก็จะนิ่ม แต่ถ้าเป็น
อ่า
low speed damping ก็จังหวะที่ว่าคุณเหาะลอยลงมาทั้งคันความถี่ต่ำแต่ว่า stroke ยาว
ต่ำ อ่า อ่า
แบบเนี้ยเขาจะแข็ง
เพราะฉะนั้นนะครับผมต้องเรียนตามตรงเลยว่า Öhlins เนี่ยมันไม่ได้เป็นโช้คที่เพิ่งมีนะ เทคโนโลยีหรือว่า history เนี่ยมันยาวมาก ไม่ต้องพิสูจน์แล้วว่ามันดียังไง
ใช่
อยู่ที่ว่าคุณจะชอบ